สวัสดีครับผมบ่าวลีครับจากช่องบ่าวลีทีวี วันนี้วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ จะ มานำเสนอสูตรสองตัวล่างตามต่อนะครับตามต่อ สองตัวล่าง เข้ามาตลอดนะครับ เพิ่งจะมาได้ลงนะครับมัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่ครับหลายอย่างครับ ติวเด็กนักเรียนมั่งงานขาวดำของญาติผู้ใหญ่มั่งนะครับ เรามาดูสูตรสองตัวล่างกันเลยครับ เริ่มจากสิบหกเมษายนหกแปดนะครับ สองหกหก สองสองเจ็ด นะครับ เอาหลักหน่วยครับ บวกกันสองครั้งเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ แล้วก็ หลักแสนหนึ่งครั้งครับ สิบสี่บวกสองเป็นสิบหก ได้หกกับเจ็ดนะครับออกงวดต่อมาออกศูนย์หก นะครับ มาดูสองพฤษภาครับ สองพฤษภาหกแปด สองหนึ่งสาม สามแปดแปด แปดบวกกันสองครั้งสิบแปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสอง เป็นสิบแปดเอาแปดมานะครับ แปดกับเก้า นะครับออกแปดเจ็ดครับงวดต่อมา สิบหกพฤษภาหกแปด สองห้าหนึ่ง สามศูนย์เก้า เก้าบวกกันสองครั้งได้สิบแปด สิบแปดบวกสอง เป็นยี่สิบเอาศูนย์มา ศูนย์กับหนึ่งนะครับได้ศูนย์กับหนึ่ง งวดนี้ออก สองศูนย์นะครับงวดต่อมาออกสองศูนย์ นะครับศูนย์เข้าครับ มาหลักสิบ หลักสิบล่างครับ ดูหนึ่งมิถุนาหกแปดนะครับ ห้าห้าเก้า สามห้าสอง หลักหน่วยบวกกันสองครั้งสองบวกสองได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า เก้ากับศูนย์ครับ ออกเก้าหนึ่งครับ ไม่ ไม่ใช่โทษทีนะครับเก้ากับศูนย์ออก ศูนย์หกครับ ศูนย์หกครับศูนย์หก เก้ากับศูนย์ออกศูนย์หก เข้าศูนย์ครับไม่ใช่เข้าเก้าผมไปดูบรรทัดล่างนะ นะครับมาดูสิบหกมิยอหกแปดห้าศูนย์เจ็ด สามเก้าสอง สองบวกกันสองครั้งได้สี่ สี่บวกห้าก็ได้เก้าครับเก้ากับศูนย์อีกครับ งวดนี้ออกเก้าหนึ่งเห็นไหมครับ มาดูหนึ่งกรกฎาคมหกแปด เก้าสี่เก้าสองสี่หก หกหลักหน่วยบวกกันสองครั้งได้สิบสอง บวกหลักแสนเก้า สิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดเอาหนึ่งมาครับหนึ่งกับสอง งวดที่แล้วนะครับ สี่สองหกได้หนึ่งกับสองออกสองหกนะครับ งวดที่ผ่านมา ผมไม่ได้ลงไว้นะครับ ไม่ได้มาร์ก นะครับ แล้วงวดต่อมาที่ออกสิบหกกรกฎาคมหกแปดนะครับสิบหกกรกฎาคมหกแปด สองสี่ห้าสามสองสี่ สี่บวกกันสองครั้งได้แปด แปดบวกสอง ได้สิบอ้าวศูนย์มาไม่แต้มมันได้หนึ่งศูนย์กับหนึ่ง งวดที่แล้วเป็นไงครับออก ห้าศูนย์นะ นะครับ เข้ามาตลอดนะครับมาดูงวดต่อไปนะครับ งวดที่แล้วที่ออกนะครับ นะครับ ครับแปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสองล่างออกห้าศูนย์ นะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสองล่างออกห้าศูนย์นะครับ จะมาทำสูตรกันนะครับ หางวดต่อไป นะครับคืองวดหนึ่งสิงหาคมนะครับ นะครับ จะดูหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมนะครับ อ่ะมาดูนะครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง สองบวกกันสองครั้งก็ได้สี่ สี่ บวกแปด ได้สิบสอง สิบสอง ก็สองมานะครับ นับไปแต้มหนึ่งก็คือ สาม จะออกอะไรนะครับ ต้องรอสิบหกสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมนะครับเอางวดหนึ่งสิงหาคมเอามา แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าสองนะครับ สองบวกกันสองครั้งได้สี่ สี่บวกแปดได้สิบสองเอาสองมาก็สาม หางวดต่อไปนะครับได้สองกับสามนะครับก็คืองวดที่ สิบหกสิงหาคมนะครับ รอสิบหก นะครับ ตามนี้นะครับ เข้ามาตลอดนะครับ ทวนให้ดูอีกครั้งครับเห็นไหมครับ สิบหกเมษายนได้ได้หกกับเจ็ด มาศูนย์หก แปดกับเก้ามาแปดเจ็ด ศูนย์กับหนึ่งมาสองศูนย์ เก้ากับศูนย์มาศูนย์หก ได้เก้ากับศูนย์มาเก้าหนึ่ง หนึ่งกับสองมาสองหก ศูนย์กับหนึ่ง มาห้าศูนย์ งวดนี้ได้สองกับสามครับตัวไหนจะมาครับ อ่าน่าสนนะครับ ผมรักตัวนี้นะครับ หรือเก้าสาม เก้าสามอืม สวยนะเก้าสามเก้าสี่เก้าสองเก้าสาม นะครับก็ลองไปดูนะครับเป็นเลขวิ่งก็ได้อยู่นะครับ มาตลอดนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดงวดแล้วครับนี่งวดที่แปดจะมาไหมนะครับ นะครับจะเป็นเลขวิ่งก็ได้สองตัวมาตัวนะครับ หรือจะเอาไปประกบกับสูตรอื่นก็ได้นะครับที่ท่านมีอยู่ นะครับหรือไปประกบกับเซียนอื่นก็ได้แต่ของผมนะมาตลอดนะครับ นะเจ็ดงวดแล้วนี่งวดที่แปดนะครับล่างนะครับเลขล่างสองตัวล่าง นะครับสำหรับ วันนี้นะครับ สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับเดี๋ยวก็ถึงสิบหกแล้วครับเหลือ อีกสี่วันสี่วันห้าวันห้าวันนะครับห้าวันนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับที่สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ บ่าวลีขออวยพรให้ท่านโชคดีมีเงินใช้นะครับ โชคดีมีเงินใช้ทั้งด้านความรักด้านการเงินนะครับ เฮงๆถูกหวยรวยเบอร์นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ